เขาถึงกับต้องอึ้งเมื่อมาช่วยรับของที่พ่อสั่งออนไลน์มา เพราะรถที่มาส่งของนั้นเยอะมากจนรถติดไปถึงปากซอยเลยทีเดียว พอลูกชายถามว่าทำไมถึงสั่งของเยอะขนาดนี้ พ่อก็บอกว่าใกล้ถึงวันสิ้นโลกแล้วต้องเตรียมของไว้ก่อน ในเวลาต่อมาเขาก็ลองเปิดดูซะหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง สิ่งแรกที่เขาเจอก็คิดว่าเป็นช็อกโกแลตอันใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วมันคือตอหม้อหินที่พ่อจะวางเอาไว้หน้าบ้านเผื่อใครขับรถหนีซอมบี้มาแล้วเสียหลักชนหน้าบ้านก็น่าจะช่วยได้ ต่อมาก็เป็นรองเท้าที่มีไฟฉาย เผื่อเวลาฉุกเฉินโดนอะไรทับอยู่ แค่กระดิกนิ้วเท้าก็เปิดไฟขอความช่วยเหลือได้ ต่อมาพ่อก็แนะนำสิ่งที่ต้องมีเลย คือเบียร์แบบผง ในวันสิ้นโลกการแบกเบียร์เป็นลังหนีนั้นค่อนข้างลำบาก เลยเอาแบบผงนี่แหละพกง่ายดี แต่ทว่าเมื่อลองชิมดูรสชาติก็ไม่อร่อยอย่างที่คิด ต่อมาพ่อได้เอากำไลลูกประคำมาให้ดู และบอกว่านี่เป็นของดีเลยนะ เขาลดจาก หกหมื่น หยวนเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวนเอง เมื่อเขาดูดีๆ ก็พบว่ามีป้ายตัวเลขที่เรียงกันอยู่ด้วย พอถามว่าพ่อรู้ไหมว่านี่คือเลขอะไร พ่อก็คิดว่าเป็นเลขลำดับคนที่ซื้อ ลูกชายจึงบอกว่านี่มันเลขล็อกเกอร์ในโรงอาบน้ำชัดๆ พ่อน่าจะโดนหลอกขายกำไลโรงอาบน้ำแล้วล่ะ